ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกคนนะครับผมวัยรุ่นนักเสี่ยงโชควันนี้เฮียจะมาสอนวิธีการซื้อหวยรัฐบาลนะครับผม ซื้อง่ายๆครับผมเรากด ว่าเราจะกดข้างบนหรือข้างล่างก็ได้นะแต่เฮียจะกดตรงนี้ พอมาปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้าไอ้เขียวๆนี่ใช่ไหม แล้วเราจะซื้อยังไงใช่ไหม เดี๋ยวเฮียจะให้ดูเลขอั้นก่อนนะครับผม1771นี้คือเลขอั้นแล้วนะของงวดวันที่ เท่าไหร่วะ วันที่1เดือน6แล้วกัน วันนี้วันที่31แล้วเฮียจะมาซื้อให้ดู สมมติตรงนี้ก็คือหมายเลขหมายเลขคืออะไรหมายเลขก็คือตัวเลขนะครับผมที่เราจะซื้อ สมมติเฮียใส่ประมาณนี้ ครับ พอได้ตัวเลขเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม ไอ้ข้างบนเนี่ยเราจะติ๊กก็ได้หรือไม่ติ๊กก็ได้นะครับแต่เฮียจะติ๊กไว้ว่า ติ๊กให้มันประมาณนี้ สมมติเฮียซื้อ99เนี่ยบน200ล่าง200 987เนี่ยคือบน200ล่าง200ครับผมส่วน456ก็200เหมือนกันนะครับผม ก็คือมันจะ ส่วนตัวโต๊ดเนี่ยเราก็สามารถติ๊กเลือกได้นะครับผมจะเอาไม่เอา ส่วนไอ้กลับเนี่ยก็คือเหมือนกันครับผมเราก็ติ๊กข้างบนได้ว่าจะกลับไม่กลับอะไรประมาณนี้เลขกลับไม่กลับเนาะ สมมติใส่ไปอันนี้คือใส่นะใส่โต๊ะไป200 200ก็คือมันจะรวมบินมานะครับผมที่เราอันนี้ไปก็คือ 1,800 นะครับผมก็คือตอนนี้เราเห็นตัวเลขข้างล่างไหมครับ600 600 600ก็คือตอนนี้ เราแทงมาแล้ว 1,800 เนาะ เรากดกลับ เอากลับไม่กลับก็ได้แล้วแต่เรา ก็คือไอ้ข้างหลังไอ้ตัวเนี้ยตัวเลขเนี้ยเราจะใส่10บาท20บาทก็ได้นะครับแล้วแต่เรา ไอ้ตรง200เนี่ยคือเราจะใส่10บาท5บาท1บาท ก็ได้แล้วแต่เรา แทง1บาทก็แทงได้ครับผมหวย พอเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม กดตกลงครับผมก็คือมันจะคำนวณให้แป๊บหนึ่งครับก็คือมันจะขึ้นว่า ดำเนินการแทงสำเร็จแล้วเราก็กดโอเคไปครับผมมันก็จะตัวเลขมันก็จะขึ้นมาด้านขวามือของเราเห็นไหม เนี่ยครับตัวเลขที่เราแทงไป มันจะขึ้นมาอย่างนี้2 3 3 2มันก็จะกลับอยู่มันก็คือมันจะกลับให้เราเลยนะครับผมถ้าเราติ๊กข้างหลัง ว่าให้มันกลับนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรอันนี้เป็นแบบตั๋ว เดี๋ยวกด refresh ทีหนึ่งก่อน อ่ะไป คราวนี้ผมจะมาสอนวิธีการยกเลิกนะครับผมคลิกมาที่รายการเล่นนะครับผม แล้วทีนี้เราก็ไปที่ตั๋ว เห็นไหมพอคลิกตัวจำนวนเงินนะครับผมมันก็จะขึ้นนะลำดับที่แสดงขึ้นมา แล้วเราจะกดยกเลิกยังไงครับผม เนี่ย กดปุ่มสีแดงเลยครับผมกดยกเลิก มันก็จะ cancel ทั้งหมดเลยครับผมก็คือยกเลิกทั้งหมด เงินก็จะกลับเข้าบัญชีเรานะครับผมเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทเต็มๆไม่มีหักไม่มีอะไรครับผมเพราะเราแบบ ไม่ได้แทงอ่ะ cancel การแทงไปเนาะ เงินก็จะหักไม่หักจากบัญชีเราก็คือมันจะตีเงินมันก็จะตีกลับก่อน แต่คือต้องยกเลิกภายในเวลาที่มันกำหนดเท่านั้นนะครับผมเห็นไหมไอ้ที่มันเขียนไว้29นาที ก็ต้องยกเลิกก่อน29นาทีนะครับ เพราะไม่งั้นก็คือมันจะตีแบบตีตัดยอดเคลียร์ไปเลยอ่ะ อันนี้ผมก็จะใส่เล่นดูนะครับผมหากมีข้อสงสัยไงก็ลองสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้ครับผมก็คือแอดมินเขาจะคอยตอบอะไรกันอยู่แล้วเนาะ ว่าวิธีการแทงหวยมันจะแทงยังไงบางทีเขาก็จะแบบ มีแบบสอนแบบผมจะใส่10 บาทอะไรยังไงนะครับผมแต่อันนี้ก็คือเป็นคลิปสอนที่แบบรวบรัดที่สุดเนาะหากมีอะไรสงสัยก็ลองถามแอดมินได้เลยครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไว้เจอกัน วัยรุ่นสล็อตบ๊ายบาย